อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องรีวิวรถทั่วไทยนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูรถเก๋งราคาหลักหมื่นที่น่าสนใจมากๆค่ะ แต่ละคันเจ้าของเขาลงข้อมูลไว้จริง ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนบางจุดเราจะมีเกร็ดเล็ก ๆ เสริมให้ด้วย ไปเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ คันนี้คือ Chevrolet Sonic รุ่น 1.4 LT ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะ เจ้าของเขาบอกว่ารถคันนี้เครื่องดี ช่วงล่างดี ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วน ภายในสวย แอร์เย็น ภาษีต่อถึงปี 68 สีสวย มีรอยนิดหน่อย ตามการใช้งานปกติ ล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 22 มีถุงลม 2 ลูก และระบบเบรก ABS ครบค่ะ รถอยู่จังหวัดแพร่ค่ะ ใครสนใจติดต่อคุณดาฟได้เลยที่เบอร์ 09 699 74039 หรือ 082 395 6517 ค่ะ ถ้าพูดถึงโซนิกนะคะ จุดเด่นคือช่วงล่างแน่น ขับดี เหมาะกับคนที่อยากได้รถเล็กๆ แต่ขับสนุก แต่ข้อสังเกตคืออะไหล่บางจุดอาจหายากนิดนึง รวมๆแล้วสำหรับงบไม่ถึงแสน ถือว่าคุ้มมากค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันกับคันที่ 2 ของเรานะคะ คันนี้คือ Honda Civic 4 ประตู ราคาเพียง 28,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เครื่องเดิม D15B 1.5 หัวฉีดน้ำมันล้วน เกียร์ออโต้ ขับง่ายมาก ความร้อนปกติ ขับทางไกลได้เลยไม่ต้องกังวลค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัย power เพลงมีฟัง เรือนไมล์ขึ้นครบทุกจุด ภายในดูดีเรียบร้อยค่ะ ภายนอกสีสันยังสวยนะคะ มีรอยเล็กๆ ตามการใช้งานทั่วไป แต่ไม่มีผุเลย ช่วงล่างแน่น เลี้ยวไม่ดัง ขับนิ่งๆ นิ่มๆ พร้อมล้อแม็กสวยๆ อีกด้วย เล่มครบ ภาษีปี 69 พร้อมใช้งานทันทีค่ะ ทั้งหมดนี้เจ้าของเขาปล่อยที่ราคาเพียง 28,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เจ้าของเขาบอกว่า ต่อรองได้แต่พองาม ตอนหนักผ่านนะคะ ใครสนใจดูรถได้ที่เมืองราชบุรี โทรเลยค่ะ 084 801 9341 รถมือสองราคาหลักหมื่น คันนี้ถือว่าคุ้มสุดๆ กันแดดกันฝนได้สบายๆเลยค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับคันที่ 3 Corolla Altis ปี 2006 เกียร์ออโต้ เครื่องดี แอร์เย็น สภาพรถบ้านพร้อมใช้งาน ภายในเบาะหนังสะอาด เอกสารครบ พร้อมโอนนะคะ จุดเด่นของคันนี้คือเครื่องดี ช่วงล่างแน่น นั่งสบายมากเวลาขับทางไกล แต่ก็อาจจะมีรอยเล็กๆ บนสีรถบ้างตามการใช้งานค่ะ ใครที่ชอบเก๋งน้ำมันบวก LPG คันนี้น่าสนใจเลยนะคะ เพราะช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วย และถ้าอยากตรวจสอบเบื้องต้น แนะนำลองสตาร์ทรถ เปิดแอร์ ลองเกียร์ทุกตำแหน่งก่อนซื้อ จะได้ชัวร์ๆค่ะ ราคาขายเงินสด 59,000 บาท สนใจโทร 081-080-8191 หรือ 081-293-840 ดูรถที่อุตรดิตถ์ได้เลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะกับคันที่ 4 คันนี้เป็น Volvo 940 GLE ปี 1994 เจ้าของลงข้อมูลไว้ตามนี้เลยค่ะ รถคันนี้วางเครื่อง 2JZ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบ คือน้ำมันและ LPG ลงเล่มเรียบร้อย ขับดีมากจริงๆค่ะ แอร์หนาวๆ เพลงก็ฟังเพลินเลย ช่วงล่างเงียบดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ข้อดีอีกอย่างคือ ภายในยังสวย เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ เอกสารครบค่ะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีสีลอกหล่อนบ้างบางจุด แต่ถ้าใครมองเรื่องการใช้งานจริง รถคันนี้ขับดีมากค่ะ ราคาที่เจ้าของลงไว้ 29,500 บาท โทรตรงได้เลยค่ะ 086 88 99 198 โน้ต รถอยู่กรุงเทพพระราม 2 บางมดนะคะ จัดส่งได้
มาต่อกันเลยค่ะกับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6E AT ปี 2009 เจ้าของลงข้อมูลไว้ตามนี้เลยนะคะ
รถบ้านคันนี้ขายตัดสด 89,000 บาทค่ะ เล่มพร้อมโอนเลย บอดี้สวยเดิม น็อตไม่ขยับ สีรอบคันเงาเงาฉ่ำๆ ไม่เคยชนหนัก เลขไมล์230,000 ต้นๆกิโลเมตร เครื่องยนต์ 1.6 แห้งนะคะ ความร้อนนิ่ง ๆ เดินทางไกลสบาย หายห่วง เกียร์ออโต้เปลี่ยนได้smooth ทุกเกียร์ค่ะ ภายในสวย เบาะหนังเดิมโรงงานสะอาด น่าใช้ พวงมาลัย power console ยังสวย ช่องแอร์ไม่แตกหัก ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กเดิมสวย ยางดอกดี ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ แต่เจ้าของแจ้งว่าวิทยุไม่ติดค่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ 4 บาน และเจ้าของบอกเลยว่า รถขายตามสภาพ รับประกันโอน <laughs> ดูรถได้ที่เลยเซ็นทรัลเวสเกตแค่ 1.9 กิโลเมตร บางใหญ่นนทบุรีค่ะ และมีบริการเปิดกล้องก่อนขับส่งถึงปลายทางด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเจ้าของได้ตรงๆเลยที่ 082 502 2380 มิ้นค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับคันนี้ Chevrolet Aveo ปี 2011 เจ้าของลงข้อมูลไว้ตามนี้เลยนะคะ ขายสดราคา 49,000 บาท รถบ้าน สภาพสวยมากๆ เดิมๆ พร้อมใช้งาน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า มีแอร์แบ็กคู่ ภายในสะอาด เบาะไม่มีขาด รถขับดีมากค่ะ เครื่องเกียร์ดี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ขับทางไกลสบาย สมรรถนะโอเคเลยค่ะ เกียร์เปลี่ยนนุ่มครบ ล้อแม็ก TE37 มาดูดีมีสไตล์ เล่มพร้อมเอกสารครบ รับประกันการโอนนะคะ ดูรถได้ที่ถนนพระราม2 บางขุนเทียนชายทะเล วัดหัวกระบือ กรุงเทพ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงที่ 094 983 5383 วัฒนาค่ะ
และมาถึงคันสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ รถร้อนเงินสุดๆ เจ้าของลงข้อมูลไว้ว่า ราคาจัดด่วนเพียง 25,500 บาท ต่อรองได้ แต่ต้องต่อรองแบบพองามนะคะ <laughs> ใช้งานได้ปกติ เอกสารครบ พร้อมโอน รถอยู่กรุงเทพ เขตลาดกระบัง เจ้าของบอกว่าขับส่งได้ทั่วประเทศสำหรับคนพร้อมจบ สนใจโทร 064 174 6650 เลยค่ะ เน้นโทรนะคะ ครบแล้วค่ะสำหรับรวมรถเก๋งราคาหลักหมื่นวันนี้ ใครสนใจคันไหน ข้อมูลทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเชิญดูได้เลยค่ะ ก่อนจากกันฝากพี่ๆทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ